สวัสดีค่ะวันนี้ เราก็จะมาเปิดอาหารในโรงเรียนกันนะคะ เราไม่รู้ว่าอาจจะมีบางคนที่ยังไม่รู้หรือว่ามีบางคนที่รู้แล้วนะ โอเค ใครยังไม่รู้ก็ดูคลิปนี้ได้นะ นี่นะคะตรงนี้นะคะที่มันเป็นอย่างนี้ แล้วเรากดไป นี่นะคะ ที่ด้านเป็นอย่างนี้อยู่นะคะเราเราไปดูก่อนนะคะ เป็นแบบปกตินะคะแบบนี้
ฉันฉันมีอาหารให้เธอ
แบบนี้โอเค
ฉันแล้วกัน
เราจะลองเป็นเมนูที่สองนะคะ ถ้าเรากดไปหนึ่งทีนะคะ กดไม่ใช่กดกดเข้าไปอะไรก็ได้นะคะ นี่อันนี้นะคะ อืมเป็นอย่างนี้เลย โอเค ใครอยากได้เมนูไหนเนี่ยก็กดเลยนะคะ มันมีประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกเมนูนะคะ เมนูนะคะ ใครที่ยังไม่รู้นะคะ เรามาตรงนี้ก่อนนะคะ โอเค คลิปนี้ก็จบนะคะ เดี๋ยวเราแค่มาสอนเปลี่ยนเฉยๆนะคะ อาจจะมีบางคนที่ยังงงอยู่ว่า ปิดยังไง เปิดยัง เปิดแบบเปลี่ยนเมนูยังไงอ่ะ เห็นคนอื่นเขาทำกันก็อาจจะทำไม่เป็นนะคะ แต่ว่า เราก็เพิ่งทำเป็นเหมือนกัน ทำเป็นตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้ว โอเคถ้าจบไปเพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ โอเค ไม่งงกันแล้วใช่ไหม?